คลังเก็บตกประชาชนที่พลาดสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเตรียมเปิดเฟส 2 รองรับอีก 15 ล้านคนพร้อมเติมเงินเพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกด้วยนายกฤษดา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเตรียมเสนอขยายเวลามาตรการคนละครึ่งเฟส 2 เข้าที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือสบส.ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้เพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเห็นชอบซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาจำนวนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ที่มาแย่งกันลงทะเบียนผ่านระบบของธนาคารกรุงไทยโดยกระทรวงการคลังมีเป้าหมายที่จะเก็บตกกลุ่มตกหล่นให้ครบจากกลุ่มที่ลงทะเบียน 10 ล้านคนในรอบแรกโดยกระทรวงการคลังขอเวลาไปพิจารณาตัวเลขกลุ่มที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์อาจจะเป็น 14-15 ล้านคนก็ได้โดยได้สั่งให้กรุงไทยไปดูตัวเลขของคนที่เข้ามาลงทะเบียนพร้อมกันใน 3 รอบที่เปิดรับลงทะเบียนว่ามีปริมาณสูงสุดเท่าไหร่ตอนนี้วงเงินกู้จากพรก.โควิด -19 วงเงิน 1 ล้านล้านบาทในส่วนของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ 4 แสนล้านบาทยังเหลือก็จะนำไปใช้ในส่วนนี้โดยจะเสนอพร้อมกันกับมาตรการอื่นๆเป็นแพ็กเกจเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับการขยายอายุมาตรการคนละครึ่งเฟส 2 จะลากยาวให้พ้นช่วงเทศกาลตรุษจีนออกไปอีกแต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะยาวถึง 3 เดือนหรือไม่ซึ่งในหลักการจะเป็นการต่อเวลาออกไปและจะเป็นการให้เงินรอบใหม่ซึ่งขณะนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะให้ถึง 3,000 บาทเหมือนเดิมหรือไม่เพราะส่วนที่เหลือจากรอบแรกที่ใช้ไม่ทันภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้อาจจะไม่ได้ถูกนำไปรวมกับรอบใหม่ขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังได้สั่งการให้ไปดำเนินการตามคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ไปดูแลกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 14 ล้านคนที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งว่าจะเป็นแนวทางการช่วยเหลืออย่างไรโดยเบื้องต้นจะมีการเสนอเพิ่มสวัสดิการให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการเช่นการให้เงินอุดหนุนเพิ่มเติมไปพร้อมกับการเสนอมาตรการคนละครึ่งเฟส 2 เข้าที่ประชุมสบส.เป็นแพ็กเกจทั้งนี้มาตรการคนละครึ่งเป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนให้มาใช้สิทธิ์ในมาตรการนี้ซึ่งจะได้ประโยชน์มากกว่ามาตรการช็อปดีมีคืนดังนั้นการขยายมาตรการคนละครึ่งเฟส 2 ออกไปอีกคนที่เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนก็จะไม่สามารถเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส 2 ได้เหมือนกันและนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้ฟังจบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง STAR NEWS เพื่ออัปเดตข่าวสารทันสมัยและไม่ตกข่าวกันด้วยนะคะ